สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมสวนแม่ดาวครับ
ดอกไม้เหี่ยวถ่ายทำไมพรุ่งนี้ก็
นี่ครับเป็น
ไม่ได้รดน้ำ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โรงเรือน
เขาเรียกว่าโรง
โรงเรือนไม่
โรงเรียน เออไม่ใช่โรงโรงเรือนนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรือนที่แบบลูกครึ่งอะครับ ยัง
ครึ่งครึ่งเสร็จครึ่งไม่เสร็จ
เอ่อนี่ครับเจ้าของ
ครึ่งเสร็จครึ่งไม่เสร็จ
นี่ครับเจ้าของ มาเยี่ยมเขามีโปรเจกต์ เขาชอบทดลองนะครับ นี่เป็นคลองน้ำทำแปลงได้สวยอยู่นะครับ แต่ด้วยงบประมาณที่โอ้ดูดิครับ
หมดหมดงบไปตั้งร้อยหนึ่ง
นี่ครับดู
หมดงบไปร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้เป็น
ลงเรือนสองวนหมดไปร้อย
สอนแดงนะครับ
ไม่รู้กี่มีดแล้วค่ะ
ดูดิครับ ยังได้ด้วยนะครับ เบอร์สามยังได้นะครับ
ใช่
เนี่ย
เพราะว่ามัน
รู้แต่ว่า ช่วงแรกๆเราตัดทุกวัน
เบอร์สามยังได้นะครับ ดูต้นนี้ครับ สูงมากอ่ะ
เดือนเดือนแรกนี่ตัดเกือบทุกวัน
ดูดิครับ
วันเว้นวัน
ต้นสูงแต่ก็เริ่มจะ ตายแล้วแหละ
ไอ้อาทิตย์ละสองครั้ง
เก็บนี่น่าจะ
คือมัน
ยี่สิบกว่าแล้วมีดแล้วมั้ง ไม่รู้ เก็บบ่อยมาก แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ยังขายได้เรื่อยๆอยู่
ครึ่งเดือนละ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือ นี่ครับ ที่บอกว่าเขากบโคนด้วยขี้หม้อกองอ่ะ เอาขี้หม้อกองมากบเลย ครั้งเดียวเลยครับ จบเลย ไม่มีดินไม่มีอะไรเลย
สองครั้งค่ะสองครั้งอันนี้
อ๋อ
สองครั้งครั้งเดียว ไม่แน่ใจ
คือ คือหมายถึงนี่ครับ ยังดูดีอยู่เลย ยังเยอะอยู่นะครับ
ยี่สิบห้ามีดแล้วนะจะบอก
ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะนะครับ อื้อหือ
เอามากอง
ยังยังได้ตังค์เรื่อยๆ
กลุ่มขนนี่มันยุบไปแสดงว่าปุ๋ยหมดถ้าสายอีกเนี่ยเกือบได้
อืม
หมดสีเลยพอดี แต่ปุ๋ยหมด
ปีหน้า ปีหน้าลงไว้สัก
นี่ครับ
เออหน้าลงมากเลยเสียงกองไว้เลย
ปีหน้า
ยังเก็บได้เรื่อยๆอยู่นะครับ
ปีหน้าเราปลูก
ถ้าแปลงธรรมดาก็คือ เขามีสองแปลงครับ
ไม่เพราะว่า
นี่แปลงหนึ่ง
ลงสองรถแล้วไม่พอ หนูอ่ะไม่พอ เพราะว่าไอ้ที่ไอ้พันกว่าต้นนั่นอ่ะ
นี่ครับ บางวันก็ให้น้ำนะครับ บางวันก็ไม่ให้น้ำ
กะว่าพัน
แต่ผมว่าด้วย ด้วย
ต้นเนี่ย
ด้วยความที่หน้าดินเขาไม่แห้งนะครับ คือถ้าชีมะกองเขาก็จะแบบทำให้หน้าดินไม่แห้งแล้วก็ มันร่วนซุยตลอด ทำให้เขาผลิตดอกแล้วก็ ดูดิครับใบก็ยัง ใบก็ยังได้อยู่นะ
ปุ๋ยเคมีรู้สึกแป๊บเดียวมันก็หาย
สิครับเนี่ยยังได้เบอร์สามอยู่เลย โอ้โห
เยอะมันก็
ดูดิครับ อันนี้สอนแดงนะ พันธุ์สอนแดงนะครับ ซึ่งมันมีลักษณะที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สอนแดง แต่ว่าถ้าออก แต่ว่าถ้าออกลักษณะอย่างนี้มันก็ ถ้าหน้าฝนก็ดีอยู่นะครับ มัน มันไม่กลมบล็อกเหมือน เหมือนพวกทองเฉลิม เหมือนกีเอ็มกีหรือว่า เพชรเศรษฐีอะไร แต่ แต่ว่าถ้า ถ้าฝนมัน มันก็ไม่ชุ่มน้ำ เพราะมันคายน้ำได้ดี นี่ครับ ยังได้เบอร์สามอยู่ เบอร์สามในนี้ก็ น่าจะ สามสิบได้อยู่นะ สี่สิบตังค์ได้ ปิดป่านะครับแรกๆก็มีแมแมงสาบ ที่อยู่ในป่าครับมากัดกินก็เสียหายเยอะอยู่ แต่ก็พัฒนานี่ครับอาจจะรกหน่อย <laughs> แต่ก็นี่ครับ สิ่งที่อยากนำเสนอก็คือ นี่ครับ อันนี้ยังดอกใหญ่ครับเป็นเบอร์ สองหรือเบอร์หนึ่งได้เลย นี่ครับ นี่ก็คือที่เขา ตัดกิ่งมาชำเลยนะครับ ตัดกิ่งจากแปลงนี่แหละครับ เอามาเอามาปักลงดินเลย แต่ก็ได้ดอกที่ใหญ่อยู่นะครับยังเก็บขายได้อยู่ นี่ครับ อืมก็ดีนะ ถ้าใครขยันแต่ก็ มันก็อาจจะนะครับ เขาไป ตัดยอดที่ ไม่เลือกนะครับดูยอดแล้วก็ตัดตัดตัดแล้วก็มาปักปักลงเลยนี่ครับ แต่ก็มันก็มีบางต้นนะครับเพราะว่าเนาะ ไม่ใช่เด็ดยอดแล้วก็มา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 ชำนะครับคือตัดกิ่งมาเลยอ่ะ แก่แล้วนะครับเขาก็ตัดกิ่งมาปักปักปัก ปักลงดินเลยก็ได้อยู่ นี่ครับ ก็ไม่ได้ค่อยดูแลรักษาอะไร นี่ครับเขาก็ มันแก่มากแล้วนะครับไม่ใช่ต้นที่กำลัง สมบูรณ์หรือกำลังสวยงามอะไรเขาก็ นี่ครับ ตัดยอดมาแล้วก็ใส่ปุ๋ยปักปักปักลงไปเลย นี่ครับ ไม่ได้ซื้อเมล็ดต้นละบาทบาทห้าสิบอย่าง เขาก็ทำนะครับแต่ว่า ดูดอกก็พอเก็บได้อยู่นะถ้าปลูกไปเยอะอันนี้ความขยันเนาะ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าไม่คุ้มทุนก็ อย่างว่านั่นแหละ นี่ครับ อืม ขายได้เยอะแล้วนะครับเขาปลูกประมาณ น่าจะสักทั้งสองแปลงน่าจะมาสัก แปดร้อยต้นอ่ะ แต่ก็เก็บได้โอ้ตังพอได้อยู่นะ ถึงจะได้ราคาที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ครับ อีกหนึ่งก็คือเราพยายามที่จะคุยกันแล้วก็ ทำให้มันเป็นอินทรีย์แหละครับพอพอพอเป็นอินทรีย์มันก็กินไปเรื่อยๆนะครับ กินไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งรีบอย่างเคมี ฉะนั้นอัตราการเก็บมันก็ไปเรื่อยๆเหมือนกัน ทำให้เก็บได้นานเหมือนกัน
มันตำ สรุปก็คืออบตหนองตำหนิของตำบล ของอำเภอเรา
เขาประกอบ
ผัก ผักค่ะ เขาทำเป็นผัก
อืม มีอาชีพปลูกผักขาย
ใช่ค่ะ
มามืดหน่อยว่าจะมาเก็บดอกครับ แต่เขาก็ ฉีดยาแล้ว
ยานอนแล้วค่ะฉีดบิวเรีย
นี่เจ้าเจ้าของแปลงครับ
<laughs> ไม่ต้องถ่ายขี้เหร่ <laughs> ไม่อยากออกอากาศ
เจ้า แต่ดอกไม้สวยนะคะ ไป
อันนี้ดอกไม้เหี่ยวค่ะ
ไป
ไม่มี